สวัสดีค่ะ เพชรพารวยค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งอันแนวแปลกๆเนาะค่ะเนาะ ป้าอยู่บ้านค่ะ ป้าอยู่บ้านเห็นแนวแปลกๆเลยเอามาให้เบิ่งค่ะ เป็นตัวเลขเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวเลขที่ชาวบ้านมีความเชื่อเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากสิเห็นแบบนี้ก็พากันตีเป็นเลขแล้วก็สิถูกกันเนาะค่ะ สิเข้าสองโตสามโตเนาะค่ะ เป็นความเชื่อเนาะค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อค่ะ เพชรพารวยค่ะ ไข่ออกเลขเนาะค่ะ ไข่เป็ดออกเลข ไข่เป็ดของป้าอยู่บ้านค่ะ เพิ่นเห็นเพิ่นเลยมาบอกค่ะ แอดก็เลยสิเอามาให้เอฟซีได้เบิ่งค่ะ ให้มาตีกันค่ะ ให้มาแปลกันว่าเป็นเลขตัวใดค่ะ ว่าสิได้ตัวใด สิตีออกมาแบบใดเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อของชาวบ้านเนาะค่ะเนาะ เป็นความเชื่อของบุคคลนะคะ ส่วนบุคคล ที่ว่าผู้บางคนก็ตีเป็นเลขถูกเนาะค่ะเนาะ เห็นแบบนี้ ไข่เป็ดค่ะ ไข่เป็ด เอาล้างก็บ่ออกค่ะ ล้างจั่งใดก็บ่ออกค่ะ มันสิเป็นตัวเลขให้เห็นเนาะค่ะเนาะ อาจสิมาให้โชคให้ลาภป้าก็ได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ มาตามเลยค่ะว่ามันสิเป็นเลขอีหยังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เฮามาตามกันเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะ ให้ป้าเพิ่นแปลให้เนาะค่ะ ให้ยาย เอิ้นเพิ่นยายไทลูกเนาะค่ะเนาะ เจ้าของเอิ้นป้า นี่ จับชูขึ้นแหน่ ยาย จับชูขึ้น เออ นี่เนาะค่ะเนาะ มาตามเบิ่งค่ะ เฮามาแปลกันมาตีเบิ่งค่ะ เป็นเลขตัวใดค่ะ เอฟซีซอยกันตีซอยกันแปลเบิ่งเด้อค่ะ ยาย ยายว่าเป็นเลขตัวใด ยายเห็นเลขตัวใด
30.
30 30 ตัวเดียวนี่บ่
ก็ 30 ก็เดียว
นี่ค่ะ ล้างจั่งใดก็บ่ออกเนาะค่ะเนาะ เอฟซีพากันเบิ่งเด้อค่ะ ดูแล้วก็ตีเป็นหวยเอาเด้อค่ะ ตีเป็นเลข แต่แอดเห็นเป็น 0 เป็น 9 นี่ค่ะ เอฟซีค่ะ ตีเอานะคะ เป็น 0 เป็น 9 เป็น 30 ก็ได้ค่ะ ความเชื่อเนาะค่ะ ความเชื่อของชาวบ้าน ส่วนมากมันจะถูกเด้ค่ะ แบบนี้ ไข่เป็ดเนาะค่ะ ไข่เป็ด ล้างจั่งใดก็บ่ออก เฮ็ดจั่งใดก็บ่ลบเนาะค่ะเนาะ ตีเป็น 09 090 บ่ หรือ 003 03 บ่ นี่นะคะ เบิ่ง เบิ่งค่ะ ศูนย์นี่หยังนี่
เบิ่งเอา
ยายบอกว่าเบิ่งเอาค่ะ แต่ยายว่า 30 เอ้ย 03 30 นะคะเนาะ แต่แอดว่า 09 09 แล้วก็อันตัวนี้ก็สิเป็นคือเลข 1 บ่ค่ะ 1 โอ้ เบิ่งดีๆ แล้วค่ะ เอฟซี อันนี้เหมือนตาคนด้วยค่ะ จะเป็นเลข 0 แล้วก็เหมือนเป็นตาคนอยู่ค่ะ จับดีๆ แล้วยาย จับดีๆ จะให้เอฟซีส่อง บ้านเลขที่ยายกับบ้านเลขที่17เนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่17ที่มีตัวไข่ออกเลขเนาะค่ะไข่ออกเลข นี่ค่ะ บ้านเลขที่ยายบ้านเลขที่17เนาะค่ะ นี่เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ ซองเบิ่งเนาะค่ะ
ออกบ้านเลขที่
บ้านเลขที่17ค่ะไข่นี่ก็03หรือว่า09 109ก็ได้ค่ะ309บ่
เอาก็ไงแปลได้เอา
แปลได้แบบใดก็แปล
จังกันหัว
ยายบอกว่าแปลเอาแต่ยายบอกว่า30เนาะค่ะเนาะ จับ แปลเอาเด้อค่ะ ว่าจังใดลูกชายยายว่าจังใดเห็นเลขตัวใดนี่
99
โอ้ลูกชายยายบอกว่าเห็น99ค่ะ99 FC สิเห็นคือกันบ่ค่ะ เห็นตัวเดียวกันบ่ โค้งสุดท้ายเด้อค่ะมื้อนี้โค้งสุดท้ายมีแนวแปลกมาให้เบิ่งค่ะ ซื้อบ้านเลขที่ยายด้วยเด้อค่ะบ้านเลขที่17ดูทางนี้ก็เป็นตั้งดูทางนี้ก็เป็น03เนาะค่ะ ทางตั้ง เบิ่งเอาเด้อค่ะเบิ่งเอาค่ะ เห็นบ่ค่ะ03ดูอีก เบิ่งอีกข้าง ข้างนี้ก็เป็น3 30คันเบิ่งข้างนี้เป็น9เป็น09เบิ่งได้ หลายทางเนาะค่ะเนาะ ไข่ก็เป็น0อยู่แล้วนะคะเนาะ ไข่ก็เป็น0อีกแล้ว โอ้ยยายมั่นใจตัวใดยายบอกดู
ก็ยังว่าตามจุด
โอ้ยายมั่นใจ30ค่ะยายมั่นใจ30ยายซื้อแล้วบ่ 30ซื้อแล้ว
คือแล้ว
ยายซื้อตัวจักบาท
ก็ละ25
โอ้ยายซื้อตัว25เนาะค่ะเนาะผู้เฒ่า ซื้อเลขก็ซื้อบ่หลายเนาะค่ะบ่มีทุน ซื้อพอได้ลุ้นเนาะค่ะเนาะ แต่ยายถูกเด้อค่ะยายถูก งวดวังหันยายถูกบ่ค่ะ งวดวังหนึ่งยายถูกบ่
บ่
ยายบ่ถูก
ถูกหมดก่อน
โอ้งวดก่อนยายถูกงวดวังหนึ่งยายบ่ถูกนะคะ ยายก็ถูกอยู่ค่ะหวยถูกบ้างไม่ถูกมั่งเนาะค่ะ ถูกบางงวด ไม่ถูก
มันสีเข้าผู้ใด
ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะค่ะเนาะ
มันบ่ฮู้มือดับบ่ฮะ
ฮะ
มือดับได้มันนี่ โอ้หมอนี่
เป็นหยังเขามาให้สี
อุ้ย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 
นี่เด้อค่ะ FC เตียวเด้อค่ะ เห็น
มึงไปเอาของไป
ดูชัดๆค่ะดูชัดๆ
หมู่เขาเอามาให้สี อาน้อยบานหัว
ก็บอกมันก็ได้ด้วย
ล้างก็ไม่ออกค่ะล้างก็ไม่ออก
โอ้ย
แคปค่ะแคปแล้วเอาไปเบิ่งค่ะแคปแล้วไปตี
เอาด
เออ
เอาค่ะ
ำบอกมันก่อนโทรไปบอก
แม่นบ่
0 3 9
ว่าดับแรกก็เคยตี
3 0 0 9โอ้ย เบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ069 ทางนี้เป็นจังซี่นะคะ โอ้
ก็ปกไว้ก็ได้ตัวทุ่มกันนี่เอาทุ่มมาขังไว้
069 069 069ค่ะ 069
บ่ฮู้แล้วมือดับ
เมื่อวานไม่ดับ
เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ เป็นแค่แนวทาง กดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ เพจพารวยค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะไข่ของบ้านยายเนาะค่ะไข่แปลกออกลูกโอ้ยออกไข่มาเป็นตัวเลขไข่มาเป็นตัวเลข คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ